สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องManga Storyกับเรื่องราวของบลีชเทพมรณะกันอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่คลิปก่อนเนี่ยผมได้รวบรวมเอาการปลดปล่อยดาบขั้นบังไคและความสามารถของบังไคของหัวหน้าหน่วยทุกคนใน สิบสาม หน่วยพิทักษ์ทั้งคนปัจจุบันและคนที่เคยดำรงตำแหน่งในอดีตมาให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะครับและสำหรับคลิปนี้ครับผมจะเป็นการรวบรวมเอาการปลดปล่อยดาบขั้นชิกไคหรือว่าการปลดปล่อยดาบขั้นต้นและก็ความสามารถของมันของหัวหน้าหน่วยทุกคนกันครับโดยผมจะยึดอ้างอิงจากมังงะบลีชฉบับแปลไทยลิขสิทธิ์เป็นหลักนะครับและก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับหัวหน้าหน่วยที่หนึ่งยามาโมโตะเกนริวไซชิเงคุนิกับดาบริวจินจักกะวิธีดาบเพลิงชำระมีคำปลดปล่อยก็คือจงเผาสรรพสิ่งให้เป็นเถ้าถ่านริวจินจักกะปกติดาบของปู่นั้นเนี่ยจะอยู่ในรูปแบบไม้เท้านะครับเมื่อปลดปล่อยดาบแล้วเนี่ยใบดาบจะลุกโชนไปด้วยเปลวเพลิงครับเป็นดาบฟันวิญญาณสายเพลิงที่เก่าแก่และทรงอำนาจที่สุดพลังโจมตีเหนือกว่าดาบฟันวิญญาณทั้งปวงความร้อนที่สูงมากเนี่ยสามารถแผดเผาแม้กระทั่งท้องฟ้าหมู่เมฆได้เลยนะครับเส้นทางที่ดาบนั้นพาดผ่านเนี่ยจะเผาไหม้ให้เป็นเถ้าถ่านทั้งหมดครับมีท่าโจมตีที่รุนแรงปรากฏดังนี้นะครับโจคาคุเอนโจปราการอาคีจะสร้างปราการเพลิงขึ้นมาขังศัตรูเอนเนสึจิโงคุคุกเพลิงโลกันจะสร้างเสาเพลิงขึ้นมาห้อมล้อมศัตรูพร้อมโจมตีได้ครับหัวหน้าหน่วยที่หนึ่งอีกคนก็คือเคียวราคุชุนซุยนะครับกับดาบกาเทนเคียวคตสึบุปผาสวรรค์กระดูกคุ้มคลั่งดาบขั้นชิไคที่มีความสามารถครอบจักรวาลนะครับมีคำปลดปล่อยก็คือดอกไม้โปรยปลายในสายลมเทพบุปผาร่ำร้องสายลมแห่งสวรรค์ปั่นป่วนม่านฟ้าเสสวนกระเทนเคียวคตสึดาบจะกลายเป็นดาบขนาดใหญ่คล้ายดาบของจีนสองเล่มนะครับความสามารถของมันก็คือการทำให้การละเล่นของเด็กนั้นกลายเป็นของจริงครับทุกผู้ที่เหยียบย่างเข้ามาในขอบเขตของกระเทนเคียวโคสึเนี่ยจะถูกบีบให้เล่นไปตามกติกาครับแม้แต่ตัวเคียวราคุเองนี่ก็ไม่เว้นนะกระเทนเคียวโคสึนี่มีเกมหลากหลายรูปแบบนะครับแบบที่หนึ่งบูโชโกมะเอื่อมระอาหันสาโดดเดี่ยวเคียวราคุจะสร้างพายุหมุนเข้าไปปั่นป่วนศัตรูแบบที่สองคาเงโอนิอสูรเงาใครถูกเหยียบเงาก่อนคนนั้นจะแพ้ผู้ชายสามารถแฝงตัวเข้าไปในเงาของคู่ต่อสู้หรือเงาที่เกิดจากสิ่งต่างๆได้เมื่อเข้าไปอยู่ในเงาแล้วจะเป็นห้องดำคล้ายๆห้องลับนะครับหรือสามารถแทงดาบลงบนเงาศัตรูเพื่อสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูได้ครับแบบที่สามทาคาโอนิอสูรสูงถ้าใครอยู่สูงที่สุดหรือว่าอยู่สูงกว่าคู่ต่อสู้จนจบเกมของกาเทนเคียวโคสึเนี่ยก็จะเป็นผู้ชนะถ้าต่ำกว่าก็แพ้ครับแบบที่สี่อิโรโอนิอสูรสีมีกติกาที่ว่าถ้าถูกอีกฝ่ายฟันโดนสีที่อีกฝ่ายกำหนดเนี่ยก็จะรับบาดเจ็บครับเช่นสตาร์กำหนดว่าจะฟันสีขาวลงบนตัวเคียวราคุเนี่ยและถ้าฟันโดนสีขาวเนี่ยเคียวราคุก็จะรับบาดเจ็บนะหลังจากนั้นนะครับก็จะสลับกันเลือกสีครับแต่ว่าก็มีเงื่อนไขว่าเพิ่มความตื่นเต้นไปมากกว่านั้นนะครับนั่นก็คือถ้าเลือกสีที่มีความเสี่ยงต่อตนเองขึ้นมาเนี่ยความเสี่ยงนั้นก็คือยิ่งสีนั้นมีเยอะบนร่างกายมากเท่าไหร่เนี่ยเราจะสามารถโจมตีใส่สีนั้นบนตัวศัตรูได้แรงยิ่งขึ้นตามไปด้วยครับตรงข้ามกันถ้าสีที่เราเลือกที่จะฟันศัตรูเนี่ยไม่มีบนร่างกายเราเนี่ยเราก็จะฟันเขาได้ไม่แรงเช่นกันครับแบบที่ห้าเกมตุ๊กตาล้มลุกกิ้งหลุนหลุน เป็นการเล่นซ่อนหาของญี่ปุ่นนะครับโดยจะต้องพูดว่าตุ๊กตาล้มลุกกิ้งหลุนหลุนหลังจากนั้นแล้วค่อยเริ่มค้นหาครับคล้ายๆกับการเล่นซ่อนหาโป้งแปะในบ้านเรานะที่คนซ่อนแตะตัวคนหาได้ก่อนคนหาก็แพ้กลับกันครับผมถ้าคนหาเจอคนซ่อนก่อนแตะตัวได้เนี่ยคนซ่อนก็แพ้ครับถือว่าเป็นเกมที่วัดความเร็วกันมากๆเลยนะแบบที่หกคาเงโอคุระรากฐานมาจากการเล่นเกมส่งเงาของญี่ปุ่นนะครับเคียราคุจะทำให้ศัตรูนี่มองเห็นเป็นภาพติดตาว่าเราเคยอยู่ตรงนั้นเคยอยู่ตรงนี้แท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันคือภาพเงาครับที่ศัตรูมองเห็นด้วยสัมผัสวิญญาณนะท่านี้เนี่ยสามารถสร้างภาพมายาภาพติดตาขนาดที่ว่าลิเยบาโรเนี่ยมองเห็นเคียราคุแยกร่างได้เลยทีเดียวแล้วก็ในภาคนิยายก็ยังมีอีกความสามารถหนึ่งนะครับผมก็คือยูบิคิริจะเป็นลักษณะที่ว่าถ้าศัตรูโกหกเนี่ยร่างกายจะได้รับผลกระทบต่างๆเช่นนิ้วที่เป็นอัมพาตร่างกายเหมือนถูกต่อยเป็นต้นครับหัวหน้าหน่วยที่สองซุยฟงกับดาบซูซูเมะบาจิตัวต่อมีคำปลดปล่อยก็คือจงไล่ล่าเสียบสังหารซูซูเมะบาจิเมื่อปลดปล่อยดาบแล้วดาบฟันวิญญาณของเธอจะเปลี่ยนรูปลักษณ์เป็นอาวุธขนาดเล็กครับมีลักษณะเหมือนเหล็กแหลมโดยความสามารถของมันก็คือการเด็ดชีพคราที่สองเมื่อเป้าหมายโดนซูซูเมะบาจิโจมตีแล้วเนี่ยจะติดสัญลักษณ์ที่เรียกว่าโฮมงกะหรือว่าบุปผาลายผึ้งครับหรือเมื่อใครก็ตามที่โดนซูซูเมะบาจิโจมตีที่เดิมเป็นครั้งที่สองเนี่ยก็จะต้องสิ้นชีพทันทีครับโดยโฮมงกะของเธอนั้นเนี่ยจะไม่มีทางจางหายไปนะครับเว้นแต่ว่าซุยฟงเนี่ยจะต้องการให้ลบไปเองส่วนอดีตหัวหน้าหน่วยที่สองอย่างชิโฮอินโยริจินั้นเนี่ยไม่ปรากฏหลักฐานว่ามีดาบฟันวิญญาณชัดเจนนะครับแต่ก็ว่าเคยมีในภาคอดีตเนี่ยที่เธอแอบพกดาบสั้นอยู่นะครับแต่ก็ไม่ได้มีหลักฐานยืนยันว่าเป็นของเธอครับหรือว่าเธออาจจะพกเล่นๆก็ได้นะหัวหน้าหน่วยที่สามโอโทริบาชิโรจูโร่หรือว่าโรสครับกับดาบคินชาระกุหลาบทองคำมีคำปลดปล่อยก็คือจงบรรเลงคินชาระเมื่อปลดปล่อยดาบแล้วเนี่ยดาบฟันวิญญาณจะกลายเป็นแส้สีทองขนาดยาวไว้โจมตีแล้วก็ยืดหดได้ครับมีท่วงท่าทำนองพิฆาตก็คือคินชาระบทเพลงที่สิบอิสะโยอิบาระกุหลาบสิบหกราตรีเมื่อปลายแส้กระทบสิ่งใดแล้วเนี่ยมันจะเกิดเป็นคลื่นเสียงระเบิดกระแทกครับอดีตหัวหน้าหน่วยที่สามอิชิมารุงินกับดาบชินโซหอกเทวะมีคำปลดปล่อยก็คือจงพุ่งสังหารชินโซดาบสั้นจะไม่เปลี่ยนรูปร่างนะครับผมแต่ว่าเมื่อเล็งไปที่ศัตรูแล้วเนี่ยดาบมันจะยาวขึ้นครับและพุ่งไปหาศัตรูด้วยความเร็วสูงนะสามารถยืดหดได้สูงสุดถึงร้อยเท่าของความยาวปกติเลยอีกทั้งสมัยก่อนเนี่ยงินเนี่ยยังได้รับฉายาเป็นร้อยเล่มศาสตร์สองอีกด้วยส่วนอดีตหัวหน้าหน่วยที่สามอามะไกชูซุเกะนะครับกับดาบไรคะซึ่งมีคำปลดปล่อยก็คือจงตัดมีความสามารถในการใช้ไฟแล้วก็ความร้อนในการโจมตีศัตรูครับหัวหน้าหน่วยที่สี่อุโนฮนะยาจิรุหรือว่าอุโนฮนะเรสึอดีตเคมปาจิรุ่นที่หนึ่งกับดาบมินาซึกิส่วนคำปลดปล่อยนั้นเนี่ยในมังงะเนี่ยไม่ได้ปรากฏว่าเธอพูดคำว่าอะไรนะครับแต่ว่าเมื่อปลดปล่อยดาบแล้วเนี่ยดาบป้าแกเนี่ยจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ครับลักษณะคล้ายปลากระเบนมีขานะมีความสามารถก็คือมันสามารถบินได้ครับและมันยังสามารถเขมือบผู้คนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยเข้าไปไว้ในท้องของมันเพื่อทำการรักษาอาการบาดเจ็บได้ส่วนหัวหน้าหน่วยที่สี่คนใหม่อย่างโคเทสึอิซาเนะกับดาบของเธออุเทกุโมะมีคำปลดปล่อยก็คือจงทยานอุเทกุโมะโดยดาบของเธอเนี่ยจะมีใบดาบแยกออกมาเป็นแฉกนะครับส่วนความสามารถนั้นเนี่ยก็ไม่ปรากฏครับหัวหน้าหน่วยที่ห้า Hirako Shinji กับดาบซาคานาเดะลูบไหลย้อนทางมีคำปลดปล่อยก็คือจงโค่นล้มซาคานาเดะเมื่อปลดปล่อยดาบแล้วนะครับตัวดาบจะเปลี่ยนไปมีลักษณะยาวขึ้นครับโดยที่ปลายด้ามจับเนี่ยจะเป็นห่วงวงกลมนะซึ่งฮิราโกะเนี่ยก็จะควงดาบให้หมุนรอบตัวเองเป็นวงกลมไปมานะขณะที่ควงซาคานาเดะเนี่ยมันจะปล่อยกลิ่นหอมออกมาครับ ผู้ที่สูดดมกลิ่นหมอกนั้นเนี่ยจะตกอยู่ในการควบคุมของซากาเนเดะซึ่งมันจะทำให้เกิดโลกสลับด้านขึ้นมาเป้าหมายจะไม่สามารถแยกแยะทิศทางได้เลยนะครับมันจะสลับการควบคุมทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นบนล่างซ้ายขวาหน้าหลังและยังสามารถทำให้เป้าหมายเนี่ยเวียนหัวแล้วก็สลับด้านคำพูดที่ได้ยินอีกด้วยนะส่วนอดีตหัวหน้าหน่วยที่ห้าอย่างไอเซนโซซิเกะกับดาบเคียวกะซุยเกสึกระจกบุปผาจันทาวารีมีคำปลดปล่อยแล้วก็การหยุดการปลดปล่อยก็คือจงสลายเคียวกะซุยเกสึเมื่อปลดปล่อยดาบแล้วนะครับดาบของเขาเนี่ยจะอยู่ในสภาพปกติเหมือนเดิมครับแต่มันจะมีความสามารถก็คือการสะกดโดยสมบูรณ์การสะกดโดยสมบูรณ์จะครอบงำประสาทสัมผัสทั้งห้าสามารถทำให้ศัตรูรับรู้จากอีกสิ่งหนึ่งเป็นสิ่งหนึ่งได้ดั่งใจนึกเลยครับแต่ว่าก็มีเงื่อนไขในการปลดปล่อยก็คือศัตรูจะต้องเคยมองเห็นชั่วขณะที่เคียวกะซุยเกสึเนี่ยถูกปลดปล่อยครับต่อให้เคยเห็นเพียงครั้งเดียวก็ตามเนี่ยทุกครั้งที่มีการปลดปล่อยอีกเนี่ยก็จะตกเป็นทาสของการสะกดโดยสมบูรณ์ไปตลอดกาลครับหัวหน้าหน่วยที่หกคุจิกิเบียคุยะกับดาบเซมบงซากุระมีคำปลดปล่อยก็คือจงโปรยปลายเซมบงซากุระใบดาบจะสลายออกไปนะครับเป็นคมดาบเบาบางจนมองไม่เห็นนับพันเล่มมันจะสะท้อนแสงราวกับดอกไม้นับพันโปรยปลายด้ามดาบนี่ยังไม่เปลี่ยนลักษณะนะครับผมแต่ว่าคมดาบเนี่ยจะสร้างความเสียหายแก่สิ่งที่มันสัมผัสโดนครับส่วนอดีตหัวหน้าหน่วยที่หกอย่างคุจิกิรินเงนั้นก็ไม่ปรากฏข้อมูลของดาบครับหัวหน้าหน่วยที่เจ็ดอิบาเทสึซาเอมอนที่ได้มารับตำแหน่งในช่วงท้ายของเรื่องนะไม่ปรากฏชื่อดาบแล้วก็คำปลดปล่อยนะครับแต่ว่าตัวดาบของเขาเนี่ยจะมีรูปร่างคล้ายอีโต้ครับแล้วก็มีแท่งแหลมๆโผล่ออกมานะส่วนความสามารถนั้นเนี่ยก็ไม่ปรากฏครับอดีตหัวหน้าหน่วยที่เจ็ดอย่างโคมามุระซาจินกับดาบเทนเคนอาญาสวรรค์เมื่อปลดปล่อยดาบแล้วเนี่ยดาบของเขาเนี่ยจะเหมือนเดิมครับแต่โคมามุระเองจะสร้างส่วนแขนขนาดใหญ่ยักษ์ของเทพเมียวโอที่ถือดาบขึ้นมาโจมตีฟาดฟันศัตรูและมันก็จะเคลื่อนไหวตามการเคลื่อนไหวของโคมามุระครับอดีตหัวหน้าหน่วยที่เจ็ดอีกคนก็คือไอคาวะเลิฟกับดาบเทนงูมารุเทพอสูรปักษามีคำปลดปล่อยก็คือจงทุบให้แหลกลานเทนงูมารุเมื่อปลดปล่อยดาบแล้วนะครับตัวดาบจะกลายเป็นกระบองเหล็กหนามขนาดใหญ่ยักษ์ไว้ทุบศัตรูแล้วก็ปัดป้องการโจมตีได้ครับและมันยังมีท่าฮิฟุคิโนะโคสุจิค้อนเหล็กพ่นไฟค้อนเนี่ยจะลุกโชนไปด้วยเปลวเพลิงไว้ฟาดฟันทำลายศัตรูครับหัวหน้าหน่วยที่แปดคนปัจจุบันยามาโดรุริสะที่เข้ามาดำรงตำแหน่งต่อจากเคียวราคุที่ย้ายไปเป็นหัวหน้าหน่วยที่หนึ่งนะครับกับดาบของเธอฮางูโรทอมโบแมลงปอหยาบเหล็กไหลมีคำปลดปล่อยก็คือจงบทขยี้เมื่อปลดปล่อยดาบแล้วในตัวดาบจะกลายเป็นหอกขนาดยาวครับมีท่าโจมตีก็คือนิจูอิจิโจทอมโบคุดาริวรรคที่ยี่สิบเอ็ดแมลงปอร่อนลมเป็นลักษณะการใช้หอกแทงด้วยความรุนแรงครับหัวหน้าหน่วยที่เก้ามุกุรุมะเคนเซกับดาบทาจิคาเซวายุตัดปัตตภีมันมีคำปลดปล่อยก็คือจงพัดกระหน่ำทาจิคาเซเมื่อปลดปล่อยดาบแล้วในดาบเนี่ยจะกลายเป็นมีดสั้นครับมันมีความสามารถก็คือแผลที่โดนทาจิคาเซฟันเนี่ยมันจะระเบิดทำลายเป้าหมายอย่างรุนแรงครับอดีตหัวหน้าหน่วยที่เก้าโทเซนคานาเมะกับดาบซูซูมุชิจิ้งหรีดมีคำปลดปล่อยก็คือจงส่งเสียงซูซูมุชิมันมีความสามารถก็คือโจมตีเป็นกระบวนท่าต่างๆได้นะครับแบบที่หนึ่งจะปล่อยคลื่นเสียงออกมาทำให้ผู้ที่ได้ยินเนี่ยหมดสติไปชั่วขณะครับและก็ยังสามารถคลายจากการพันธนาการเล็กๆได้นะครับกระบวนท่าที่สองเบนิฮิโคตั๊กแตนสีเลือดจะสร้างใบดาบจำนวนมากสาดใส่ศัตรูแบบหาฝนเลยครับหัวหน้าหน่วยที่สิบฮิซึกายะโทชิโร่กับดาบเฮียรินมารุ มีคำปลดปล่อยก็คือจงสถิตเหนือฟ้าเหมันเฮียรินมารุเมื่อปลดปล่อยดาบแล้วเนี่ยสภาพดาบจะไม่ต่างจากเดิมมากนะครับแต่ว่าจะมีโซ่ที่ปลายดาบนะสามารถใช้พลังวิญญาณสร้างน้ำแข็งออกมาในรูปลักษณ์มังกรแล้วก็ฟาดฟันออกมาเป็นระลอกน้ำแข็งได้ครับแถมยังควบคุมสภาพอากาศได้อีกด้วยนะแต่ว่าฮิสึกายะเนี่ยก็บอกเองว่าขั้นบังไคแล้วก็ขั้นชิคไคของเขาเนี่ยมันไม่ได้มีความสามารถต่างกันมากนะครับจะต่างกันเฉพาะปริมาณน้ำแข็งที่สร้างขึ้นมามากกว่านะโดยมีท่าพื้นฐานก็คือเทนโซจูรินหวนเพ่งลักฟ้าหนึ่งในพลังพื้นฐานของเฮียรินมารุครับมันจะช่วยให้เขาเนี่ยควบคุมสภาพบรรยากาศบริเวณใกล้เคียงได้นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำในบริเวณบรรยากาศโดยรอบครับมีท่าที่รุนแรงอยู่บ้างนะครับผมเช่นท่าโรคุอิเฮียวเคจินค่ายกลน้ำแข็งหกอาภรณ์เมื่อคู่ต่อสู้ก้าวเข้ามาในกับดักเกล็ดหิมะแล้วเนี่ยจะถูกห่อหุ้มด้วยเสาน้ำแข็งขนาดใหญ่ไว้ดักจับศัตรูครับอดีตหัวหน้าหน่วยที่สิบชิบะอิชินกับดาบเอ็นเงสึมันมีคำปลดปล่อยก็คือจงลุกไหม้เอ็นเงสึเมื่อปลดปล่อยดาบแล้วเนี่ยตัวดาบจะมีเพลิงลุกไหม้ทั่วดาบครับและยังสามารถใช้เลือดของตนเองเนี่ยเพิ่มพลังงานของเปลวเพลิงให้มีพลังทำลายที่สูงขึ้นและก็มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นได้อีกด้วยนะแถมยังใช้เกสิกะเทนโชเคี่ยวจันทาทะลวงสวรรค์ได้เหมือนกันครับหัวหน้าหน่วยที่สิบเอ็ดซาราคิเคมปาจิเคมปาจิรุ่นที่สิบเอ็ดแรกเริ่มนี่เขายังไม่รู้จักชื่อดาบของตนเองนะครับกับดาบฟันวิญญาณของเขาโนซาราชิมันมีคำปลดปล่อยก็คือจงกลืนกินโนซาราชิเมื่อปลดปล่อยดาบแล้วนะครับใบดาบจะขยายใหญ่ขึ้นครับมีรูปร่างคล้ายขวานขนาดยักษ์นะความสามารถของมันก็คือจะสามารถฟันทุกสิ่งทุกอย่างให้ขาดแหลกลงได้ครับขณะที่ว่าเฮียแกเนี่ยสามารถฟันอุกกาบาตขนาดยักษ์แหลกสลายในชั่วพริบตาได้เลยนะอดีตหัวหน้าหน่วยที่สิบเอ็ดคุรุยาชิกิเคมปาจิเคมปาจิรุ่นที่เจ็ดกับดาบฟันวิญญาณของเขานะครับผมที่อาจจะมีชื่อว่าคามาวาริโรความสามารถของมันก็คือคุรุยาชิกิเนี่ยจะสามารถเรียกสิ่งมีชีวิตรูปร่างคล้ายบอลสีขาวที่ไม่มีตาไม่มีหูไม่มีแขนไม่มีขาจำนวนนับไม่ถ้วนที่มีเขี้ยวขนาดใหญ่ขึ้นมาไว้เขมือบศัตรูได้ครับเป็นชิคไคสิ่งมีชีวิตคล้ายๆดาบของอุโนะฮานะนะอดีตหัวหน้าหน่วยที่สิบเอ็ดอาซาชิโร่เคมปาจิหรือว่าอาซาชิโร่โซยะเคมปาจิรุ่นที่แปดเป็นตัวละครภาคนิยายนะครับกับดาบฟันวิญญาณสุดแปลกนะครับผมที่ผู้ใช้เนี่ยจะปลดปล่อยบังไคอยู่ตลอดเวลาโดยไม่สูญเสียพลังงานแล้วก็เป็นเรื่องที่ปกติครับอุโรซากุโระเนี่ยซึ่งเป็นชื่อของบังไคของเขาเนี่ยมีความสามารถในการหลอมรวมทุกสิ่งถูกนำมาเรียกเป็นดาบฟันวิญญาณของเขาแทนนะโดยเคียวราคุกล่าวว่าไม่เคยมีใครเห็นดาบฟันวิญญาณของเขาเลยแต่จะมีตอนหนึ่งนะครับที่เขาได้สู้กับซาราคิเคมปาจิเนี่ยอาซาชิโร่ในตอนนั้นเนี่ยได้ลดบังไคของตนลงเป็นขั้นชิคไคครับโดยพลังอนุวิญญาณที่บังไคของตนได้เคยหลอมรวมทั้งหมดเนี่ยจะเข้ามาอยู่ในดาบเดียวครับโดยมันจะเป็นดาบที่ทรงพลังอย่างมากอดีตหัวหน้าหน่วยที่สิบเอ็ดกิกันโจเคมปาจิเคมปาจิรุ่นที่สิบเขาได้พ่ายแพ้ให้แก่ซาราคินะแล้วก็ไม่ปรากฏความสามารถของดาบฟันวิญญาณของเขาครับหัวหน้าหน่วยที่สิบสองคุโรซุจิมายุริกับดาบอาชิโซงิจิโซมันมีคำปลดปล่อยก็คือจงขีดข่วนฉีกกระชากอาชิโซงิจิโซเมื่อปลดปล่อยดาบแล้วนะครับดาบจะเป็นลักษณะมนตรีศูนย์สีทองสามแฉกครับเหมือนมีใบหน้าของเด็กทารกอยู่ที่ตัวดาบนะความสามารถของมันก็คือการยุติการเคลื่อนไหวของแขนขาผู้ที่ถูกฟันครับและก็ยังมีท่าอาชิโซงิจิโซเคียวโดยงความหวาดกลัวระดับสี่ที่ทำให้ผู้ได้ได้ยินเสียงนั้นเกินสี่วินาทีร่างกายก็จะกลายเป็นอัมพาตทั้งตัวเลยครับอดีตหัวหน้าหน่วยที่สิบสองอุราฮาระคิสึเกะกับดาบฟันวิญญาณของเขาเบนิฮิเมะเจ้าหญิงสีเลือดมันมีคำปลดปล่อยก็คือจงร่ำร้องเบนิฮิเมะ เมื่อปลดปล่อยดาบแล้วนะครับดาบของเขาเนี่ยจะเปลี่ยนไปครับเป็นดาบลักษณะตรงนะแล้วก็มีด้ามจับที่งอเล็กน้อยนะความสามารถของมันก็คือจะสร้างพลังงานสีแดงมาโจมตีในแบบต่างๆได้ทั้งการยิงใส่ในลักษณะตรงแล้วก็การฟาดฟันนะครับรวมไปถึงการสร้างโล่หมอกโลหิตหกเหลี่ยมสีแดงออกมาป้องกันการโจมตีได้แล้วก็มีการโจมตีหลากหลายรูปแบบนะครับผมเช่นชิบาริเบนิฮิเมะเจ้าหญิงสีเลือดพันธนาการมันจะสร้างพลังงานสีเลือดคล้ายตาข่ายออกมาปกคลุมศัตรูเอาไว้ครับทำให้ศัตรูนี่เคลื่อนไหวไม่ได้นะและก็ต่อได้ท่าฮิอาโซบิเบนิฮิเมะจูซุซึนางิเจ้าหญิงสีเลือดเล่นไฟหลากแก้วร้อยเรียงหลังจากใช้ท่าชิบาริแล้วเนี่ยอุราฮาระเนี่ยก็จะปักดาบลงไปครับจะเกิดเป็นบอลเพลิงครับผุดขึ้นตามตาข่ายนะไปจนทั่วเลยแล้วก็เกิดการระเบิดรุนแรงขึ้นครับอดีตหัวหน้าหน่วยที่สิบสองอย่างฮิกิฟุเนะคิริโอเนี่ยปัจจุบันอยู่หน่วยศูนย์เนี่ยก็ไม่ปรากฏชื่อดาบแล้วก็คำปลดปล่อยของเธอนะเห็นเพียงแค่เธอเนี่ยถือช้อนขนาดใหญ่ไว้ต่อสู้ครับและก็คาดว่านั่นน่าจะเป็นดาบฟันวิญญาณของเธอครับหัวหน้าหน่วยที่สิบสามคุจิกิลูเคียเข้ามารับตำแหน่งในตอนท้ายแทนอุคิริเกะนะครับกับดาบโซเดโนะชิรายุกิหิมะขาวในแขนเสื้อดาบที่ได้ชื่อว่างดงามที่สุดในโซโซตี้นะครับมันมีคำปลดปล่อยก็คือจงร่ายรำโซเดโนะชิรายุกิพลังแรกเริ่มของดาบของเธอเนี่ยจะสามารถแช่แข็งด้วยกระบวนท่าต่างๆได้นะครับเช่นระบำแรกซึกิชิโร่จันทราขาวจะแช่แข็งศัตรูในลักษณะวงกลมจากพื้นดินขึ้นสู่น่านฟ้าครับระบำที่สองฮาคุเรนระลอกสีขาวจะยิงระลอกความเย็นพัดถาโถมในแนวนอนเข้าแช่แข็งศัตรูครับระบำที่สามชิราฟุเนะดาบสีขาวเธอสามารถรวบรวมความชื้นในอากาศในสร้างใบดาบน้ำแข็งทำให้สามารถเพิ่มความยาวของใบดาบได้พร้อมกับแผ่ความเย็นไปในบริเวณโดยรอบครับซึ่งพลังที่แท้จริงของโซเดโนชิรายุกิของลูเคียนั้นเนี่ยไม่ใช่ดาบที่ปล่อยไอน้ำแข็งออกมาจากดาบนะครับแต่ว่าเป็นดาบฟันวิญญาณที่ทำให้ภายในร่างกายของผู้ถือดาบเนี่ยต่ำกว่าจุดเยือกแข็งขณะที่ว่าสามารถทำให้กายเนื้อของตนเนี่ยไร้ชีวิตไปชั่วขณะยังได้เลยครับส่วนอดีตหัวหน้าหน่วยที่สิบสามอย่างอุคิริเกะจูชิโร่กับดาบฟันวิญญาณที่มีชื่อว่าโซเกียวโนะโคโตวาริคันลองมัจฉาคู่หนึ่งในสองดาบฟันวิญญาณคู่นะครับที่มีคำปลดปล่อยก็คือจงเป็นโล่ให้ข้าราวเกลียวขึ้นจงเป็นดาบให้ข้าราวสายฟ้าโซเกียวโนะโคโตวาริเมื่อปลดปล่อยดาบแล้วนะครับดาบจะแยกออกเป็นสองเล่มครับตัวดาบจะมีง้าวแยกออกมานะดาบทั้งสองนี้มีเชือกผูกติดกันที่ด้ามดาบครับร้อยด้วยแผ่นเครื่องรางทั้งห้าอันนะและมันก็มีความสามารถก็คือการดูดกลืนการโจมตีของศัตรูและก็ปล่อยออกมาทั้งหมดครับโดยมันจะดูดกลืนจากดาบด้านซ้ายและใช้แผ่นเครื่องรางทั้งห้าแผ่นเนี่ยปรับเปลี่ยนความเร็วและก็พลังเนี่ยเพื่อปล่อยใส่ศัตรูผ่านดาบด้านขวาในชั่วพริบตาเลยครับก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องราวพอสังเขปสรุปสรุปของการปลดปล่อยดาบขั้นชิกไคของหัวหน้าหน่วยทุกคนครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมถ้าผมขาดตกบกพร่องประการใดเนี่ยหรือว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นด้านล่างได้เลยนะสุดท้ายนี้ครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงท้ายคลิปนะครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็สวัสดีครับ